บะม่วงน้ำปลาหวานในสามนาที อย่างแรกมาซีบะม่วงก่อน ใส่พริกแห้งตำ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 บ่ต้องให้มันเรียกล้ำเหลือเนอะมอกให้มันเป็นบะโขกบะคากก็พอละ ได้ซับมอกใดประมาณนี้นะครับ พอได้เสร็จปุ๊บ นี่หอมแดงซอยบะโขกบะคากเหมือนกันนะบ่ต้องให้มันย่อยอย่างล้ำเหลือนะครับ อันนี้เอาไว้กินเอามาจะเอาไว้โชว์แล้วก้อยกินเงียบไปนะครับ ใส่เข้าไป พอหอมแดงเสร็จปุ๊บนะครับ ตั้งหม้อใส่น้ำยำสูตรผีบอก เดี๋ยวผมจะมาบอกคำกำเนอะแต่ผมไม่ใช่ผีนะ ใส่น้ำปลาไปสี่จ้อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ใช่จ้อนกะมันเป็นปากเนาะ พอตั้งไฟได้สะบึดเสมือนน้ำมกเดือดเนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่นี่เลยกะปิแตวน้ำใส่ให้มันมอกสาบอันน่ะ ใครมักก็มักบ่มักก็บ่ต้องใส่เนอะแล้วก็กวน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 ไป ต่อไปนะครับ ถ้าน้ำมันเดือดโบ๊ะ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 ใส่พริกนะครับ แล้วก็ใส่นี่ปลาแห้งป่นนะครับ ใส่ไปให้มันหอมไปได้ แล้วก็แตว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 ไป เคี่ยวไว้สักบึดสักเหมือนน้ำมันก็จะแดงปึ้งลึงจากนี้นะครับ ใส่หอมลงไปหอมแดงหอมแขกใครใส่อย่างหอมอย่างก็ใส่ ใส่บ่ได้อยู่อย่างเดียวแหละหอมแก้มน้องเลยเหรอนะครับ <laughs> แล้วก็ใส่นี่กุ้งแห้งนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเหนียวขึ้นไปตามเวลาเนาะ บ่ต้องไปฟังมัน เหมาะ บะม่วงใครจะหั่นจะได้ก็หั่นนะครับ ของผมไม่ซับเป็นบะโขกบะคากวะฮะอือฮะ บะโขกบะคากเนี่ยมาเป็นอย่างละเฮากินเฮาไม่ได้มาโชว์บอกแล้วเหรอ สุดท้ายนี้นะครับป่ะมันจะไปมีอย่างแหมเหรอ ยอกกะ เหมาะ กินกู้กับน้ำน้องแมวลำลำ